บรรยากาศ ช่วงบ่ายๆ ณ เขตเมืองซินจูเขตซินจูนะคะ เห็นกระโจมไหมคะ เขาจะพาครอบครัวมาพักผ่อน กระโจมที่นี่มีเช่าให้นอนได้ค้างแรม เหมือนเข้าค่ายพักแรมนะคะ มีกระโจม มีห้องน้ำ มีปิ้งย่าง กินแค่ไหนก็ได้นะคะ เขาคิดเป็นรายหัวรายบุคคลนะคะ มีปิ้งย่าง มีกระต่าย มีนก มีหมูป่าอะไรอย่างเงี้ย เล็กๆน้อยๆให้เด็กได้ดูได้ชมเรียนรู้อะไรกับชีวิตธรรมชาตินะคะ ตรงนั้นเป็น ช็อปกาแฟนะคะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ จะกลับแล้วค่ะ จะกลับเกาสงแล้ว ภาพอาจจะสั่นๆนิดนะคะ ลมแรงแรงพี่น้องเลย ลมแรงแรง จะกลับแล้วจ้ะ ตรงนี้มีกล้วยสุก กล้วยน้ำว้าสุกอยู่3เครือเขายังไม่ตัดเลย วิวสวยสวย ร้านไม่อยากกลับเลยค่ะ เล่นทรายอยู่นู่น เล่นทรายอยู่ กับตา จะมีกองทรายให้เด็กเล่น บรรยากาศดีมากค่ะ